เรามาที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็คือคำว่าบวรนะคะ บ้านวัดโรงเรียน มาณวันนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ สามารถสานฝันให้กับผู้ ยากจนนะคะผู้ยากไร้เนี่ยให้มีบ้านอยู่อาศัยเป็นของตนเองตามอัตภาพนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราทำควบคู่ไปกับการที่ดำเนินธุรกิจของธนาคาร ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และก็สนองนโยบายรัฐบาล เพื่อต้องการให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง แต่ในขณะที่เรามาบวรนะคะ บ้านนี่เรามอบให้กับประชาชนก็คือให้นะคะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์คืนกำไรสู่สังคมนะคะ มาเรื่องวัดก็เช่นกัน เช้านี้เรามีทำนุบำรุงศาสนานะคะ โดยการที่บูรณะซ่อมแซมสร้างนะคะเมรุเพื่อ จะได้ใช้เป็นสาธารณูปประโยชน์นะคะ เป็นแหล่งสุดท้ายของคนที่มีชีวิตแล้วก็จบชีวิตนะคะ เราถือว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ อาคารสงเคราะห์มุ่งมั่นนะคะ โรงเรียนก็เช่นกัน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้สร้างศูนย์เด็กเล็กนะคะ เพื่อเด็กวันนี้เติบโตในผู้ใหญ่ในวันหน้า ถือว่าเป็นฐานเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ สามสิ่งนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์คืนกำไรสู่สังคม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน มีที่อยู่อาศัยนะคะ มีโรงเรียนที่เรียนหนังสือนะคะ มีวัดเป็นแหล่งที่ศูนย์รวมจิตใจ สามสิ่งนี้อยู่ใน สิ่งที่อาคารสงเคราะห์มุ่งมั่นเป็นเสาหลักนะคะ ซึ่งจะขับเคลื่อนได้เป็นอย่างดีสำหรับประเทศเรานะคะ
โครงการนี้จะมีต่อเนื่องไปอีกไหมคะ
โครงการนี้มีต่อเนื่องค่ะ เพราะเราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เราคืนกำไรสู่สังคม ดิฉันเองในนามกรรมการผู้จัดการกับพนักงานนะคะ ก็มุ่งมั่นที่จะสานฝันให้ประชาชนเนี่ย ได้รับบ้านนะคะ ตามควรแต่อัตภาพนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้น้องๆมาใช้บริการอาคารสงเคราะห์ด้วยนะคะค่ะ